ยกที่สามสิบสาม ปราบปีศาจ เราส่งครูฝึกคนหนึ่งไปรวมอยู่ในกลุ่มสายลับฝึกหัด สายลับในกลุ่มสายลับ น้ำมนต์วางรูปถ่ายลงบนโต๊ะประชุมซึ่งมีปรินซ์ น้ำมนต์ เวียและครูฝึกอีกสองคนชื่อผู้หมวดพิชิตกับสารวัตรกอบกู้นั่งล้อมวงอยู่ เวียหยิบรูปขึ้นมาดูแล้วส่งภาพให้ปรินซ์ดู อัศวิน คนที่ประกบคู่กับแดนดิน ตอนปรินซ์เห็นหน้าสายลับในสายลับครั้งแรกเขาก็รู้สึกเหม็นขี้หน้าหมอนี่แล้ว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการส่งอัศวินไปประกบคู่กับแดนดินจะทำให้คนรักของเขาปลอดภัยมากขึ้น เพราะแดนเป็นคนเดียวที่มีประสบการณ์การต่อสู้น้อยที่สุดในขบวนสายลับฝึกหัดทุกคนซึ่งส่วนใหญ่จะถูกคัดเลือกจากนักโทษกลับใจ และอดีตทหารพรานที่อาสาเข้าปราบปรามแก๊งยาเสพติดมาก่อน การฝึกวันแรกเป็นวันฝึกที่เบาที่สุด เพราะด่านแต่ละด่านถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้ฝึกหัดเรียนรู้ที่จะเชื่อใจและทำความรู้จักกัน การฝึกจริงจะหนักขึ้นในวันที่สองซึ่งผู้ถูกฝึกจะถูกส่งไปฝึกกับน้ำทะเลปรินซ์ยังจำวันที่ฝึกกับน้ำทะเลได้ โหดสุดๆจนกระทั่งตอนนี้เขาก็ยังขยาดกับน้ำทะเลประกาศว่าจะไม่ไปเที่ยวทะเลกับใครอีก ถ้าเที่ยวขอไปเที่ยวภูเขาแทนเพราะเคยกินน้ำทะเลจนแค่ได้กลิ่นก็เมาแล้ว หลังจากเลิกประชุมปรินซ์ขอยาหม่องกับยาแก้ปวดกับเวียกะว่าจะใช้เอาไปง้อแดนต่อ แต่พอเปิดประตูห้องของเขา เลือดบนใบหน้าของปรินซ์ก็พุ่งกระฉูด อัศวินนั่งลูบสะโพกแดนอยู่บนเตียงนอนและแทนที่จะหยุดลูบตอนเห็นปรินซ์เดินเข้าไป มันกลับแสยะยิ้มเย้ยออกมาอย่างจงใจปรินซ์หลับตานิ่ง ยืนนับหนึ่งสองสามในใจ เชี่ยอย่าเพิ่งฆ่าใคร อย่าเพิ่งฆ่าใคร ขอคุยกับนายสองต่อสองได้ไหม ในที่สุดปรินซ์ก็สามารถสงบอารมณ์พ่นคำถามออกไปได้สำเร็จโดยไม่มีน้ำเสียงเหมือนแฟนขี้หึงปรากฏออกมามากนัก แดนเงยหน้าขึ้นมองเขาเหมือนจะพูดอะไร แต่แล้วก็เปลี่ยนใจพลิกหน้าลงกับท่อนแขนเหมือนเดิมราวกับปรินซ์เป็นวิญญาณปีศาจที่ไม่มีตัวตนไปแล้ว ถ้านายอยากทำให้ฉันหึงก็ยินดีด้วย นายทำสำเร็จเอาเป็นว่าฉันขอเวลานายแป๊บเดียวได้ไหมปรินซ์เอื้อมมือลงจับท่อนแขนแดนดินเหมือนที่เคยทำเวลาเขาอยากให้แดนทำตามคำสั่ง ถ้าเขาอยากไปกับนาย เขาก็ไปแล้ว อัศวินปัดมือปรินซ์ทำให้เขาพุ่งหมัดเข้าใต้คางคนปัดอย่างรวดเร็วตามสัญชาตญาณและในเวลานั้นเองที่เขารู้ตัวว่าได้ทำเรื่องผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเพราะหมัดนั้นเปิดทางให้เขากลายเป็นไอ้หน้าโง่ที่เดินเข้าไปหาเรื่องพวกเขาก่อนในทันที อย่า แดนรีบลุกขึ้นดึงแขนปรินซ์เอาไว้แต่พอเขาหันไปมองแดน อัศวินก็สวนหมัดโต้กลับอย่างแรงทำเอาคนถูกชกล้มกลิ้งไม่เป็นท่าอยู่บนพื้น หลังจากนั้นปรินซ์ก็ทำอะไรมากไม่ได้ นอกจากปล่อยหมัดสู้เพื่อปกป้องตัวเองจนกระทั่งเสียงของพวกเขาดึงความสนใจของครูฝึกจากด้านนอก น้ำมนต์รวบแขนเพื่อนเหมือนเวลาที่เขาเคยแยกนายปีศาจออกจากคู่ต่อสู้บนเวทีไฟท์คลับ ส่วนเวียกับแดนดินจับแขนอัศวินไว้ เฮ้ย ไอสัตว์ปรินซ์ มึงเกิดบ้าอะไรขึ้นมา น้ำมนต์ยิงคำถามใส่หน้าปรินซ์ทั้งๆที่รู้ว่าไอ้ปีศาจกำลังเป็นบ้าเพราะเรื่องอะไรปรินซ์ไม่ตอบแต่สะบัดตัวออกจากแขนของน้ำมนต์แทน เวียส่งสัญญาณให้น้ำมนต์ลากปรินซ์ออกจากที่เกิดเหตุ แต่ก็สายไปเสียแล้ว เมื่อสารวัตรกอบกู้เดินเข้ามาพร้อมกับตำรวจอีกสองนายตรงเข้าล็อกแขนทั้งสองข้างของปรินซ์ด้วยกุญแจมือแบบเดียวกับที่พวกเขาใช้กับผู้ต้องหาคดีอาญา น้ำมนต์เดินตามพวกเขาออกมาและอาสาจะพาเพื่อนไปเอง ตำรวจทั้งสองนายทำความเคารพน้ำมนต์แล้วเดินจากไป ส่วนน้ำมนต์ลากตัวปรินซ์ไปยัดไว้ในกรงขังชั่วคราวของค่ายฝึก นายรู้ไหมว่าอัศวินเป็นใคร น้ำมนต์ถามเหมือนนายปีศาจเป็นพระเจ้าที่สามารถหยั่งรู้ชื่อเสียงของแต่ละคนได้ด้วยการมองหน้าเท่านั้นปรินซ์นั่งเงียบลงบนเตียงไม้ในห้องขังซึ่งดูเหมือนจะเป็นเตียงที่เขาต้องใช้นอนในคืนนี้แทนเตียงลูกฟูกในห้องรับแขกของค่ายฝึกแทน รองผู้บังคับการกองปราบปรามยาเสพติดคนใหม่ เพิ่งย้ายมาประจำการที่นี่ไม่ถึงอาทิตย์ ก่อนหน้านี้เขาเคยร่วมปราบแก๊งยาเสพติดกับตำรวจอเมริกาอยู่หลายปี นายบุกเข้าไปฟาดปากเขา เขาไม่ลากนายเข้าคุกหัวโตก็บุญแล้ว ไอ้สัตว์ปรินซ์ น้ำมนต์ตะโกนใส่หน้าปรินซ์ตอกย้ำความโง่งี่เง่าของเพื่อนรักมากขึ้นไปอีก ก็ถ้ามันอยากจะลากฉันเข้าคุกนะก็ให้มันสั่งมาปรินซ์ท้าทำเอาน้ำมนต์ส่ายหัว ฉันว่าแล้วว่าไอ้แว่นนั่นจะต้องหาเรื่องหายนะให้นาย เป็นไง สมใจแล้วหรือยัง หรือนายต้องรอให้มันลากนายลงขุมนรกไปด้วยนายถึงจะพอใจ น้ำมนต์ปลดกุญแจข้อมือออกก่อนจะผลักหัวปรินซ์อย่างหมั่นไส้ มีแต่น้ำมนต์คนเดียวที่ทำกับเขาแบบนี้ได้ นี่ดีที่มันยังไม่ถึงกับตบหัวเขาแก้โง่ให้ด้วย เขาก็รู้แหละว่าโง่จริง ไม่เกี่ยวกับไอ้แดน ไม่ต้องไปพานถึงมันได้มะ ใช่ ไม่เกี่ยวกับมัน ฝีมือนายล้วนๆฉันรู้นิสัยนายตั้งแต่นายเป็นแฟนกับพี่ก้านแพรแล้ว ฉันถึงไม่อยากสนับสนุนให้นายรักใครไง ไอ้สัตว์ ขุดเรื่องเก่าอีกแล้ว โคตรเกลียดนิสัยเหี้ยๆนี้ของไอ้น้ำมนต์เลย นายไม่ให้ฉันรักใครไม่ใช่เพราะนายไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย นายแค่หวงก้างปรินซ์กัดกรามพยายามต่อคำกลับแต่ก็อดไม่ได้ทุกทีและดูเหมือนคำพูดของเขาจะแทงใจน้ำมนต์อย่างแรงเพราะคนมีอำนาจอยู่ในมือเปลี่ยนใจชักกุญแจมือใส่กลับเข้าไปที่ข้อมือของปรินซ์เหมือนเดิมแต่คราวนี้น้ำมนต์ล็อกเขาห้อยติดไว้กับกรงเหล็กหน้าตาเฉย ไอ้เปรต อยู่ห้องขังนี้สักวันสองวันก็แล้วกัน จะได้เลิกบ้า น้ำมนต์กล่นเสียงเหมือนกำลังร่ายคาถาปัดผีใส่ปรินซ์ เฮ้ย ล็อกฉันอย่างนี้แล้วจะนอนยังไงเล่าปรินซ์ตะโกนด่า แต่แทนที่น้ำมนต์จะกลับมาแก้กุญแจมือให้ เขากลับจิกหัวคนพูดดันติดกับกรงเหล็กแล้วจูบปากปรินซ์แทน แบบเดียวกับที่แดนชอบทำเวลาโมโหเขามากๆผิดกันตรงที่น้ำมนต์ไม่กัด แต่แดนชอบกัด เหมือนหมา ใช่ ฉันหวงก้าง และฉันสาบานเลยไอ้ปรินซ์ คือนายยังหาเรื่องทำร้ายตัวเองอีก ฉันนี่แหละ จะทำให้คนที่นายรักทุกคนตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดได้เกิด จำไว้นะ ฉันทำให้พี่แพรไปจากนายได้ ฉันก็ทำให้ไอ้แว่นไปจากนายได้เหมือนกัน ไอ้ปีศาจหน้าโง่ น้ำมนต์ปล่อยมือที่จิกหัวปรินซ์อยู่แล้วเดินออกจากห้องขังไป เชี่ย ไอ้หมอนี่เวลามันโหดมันก็โหดชิบหาย ไอ้สันดานแมว